มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ความจริงใส่แจ๋วมาแล้วที่นี่ ได้สาระความรู้มากมี เป็นรายการดีคือที่นี่ความจริง
Cheating heart will make you weak. You'll cry and cry, and you try to go to sleep, but sleep that don't come all night through. Your cheating heart will tell on you when tears come down like falling rain. You're tossed around, call my name. You walk the floor.
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะอาจารย์แมวค่ะอาจารย์ทิพย์ชนกรัตโนสถค่ะ
ค่ะ อาจารย์ตุ้มนะคะ สุดสงวนสุธีสอนค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มาเจอกันในการที่นี่ความจริง return ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จากสถานี ทีวียี่สิบสี่ทีวีประชาชนเต็มขั้นนะคะแล้วก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ
ยี่สิบสี่ค่ะทีวีเพื่อค่ะ ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นกันด้วยเพลง Your Cheating Heart ค่ะ
ค่ะ Your cheating heart ค่ะหัวใจ
แปลภาษาไทยว่า
หัวใจ
หัวใจตอแหลนะคะ
หัวใจตอแหลนะคะเพราะนั้นถ้าคุณมีหัวใจที่ตอแหลคุณก็ไม่สามารถเป็นผู้นำที่น่านับถือได้เลยถูกไหมคะ
ค่ะ ใน ค่ะ แต่ในเพลงพี่แมวไอ้หัวใจตอแหลมันทำให้เราร้องไห้อ่ะ มันทำให้เราเสียใจอ่ะ
อ้าว ไม่ your cheating heart will make you cry ก็คือว่าถ้าหากว่าเอ่อไม่ค่ะ will make you cry
Will make you cry ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าหากว่าคุณมีหัวใจที่ตอแหลเนี่ยคุณก็จะต้องแบบเสียใจในทีหลังที่คุณแบบไปหลอกลวงคนอื่นใช่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณแบบมีหัวใจที่มันไม่จริงใจต่อประชาชนเนี่ยรับรองว่าผลกรรมก็จะต้องตามมาแน่ๆเลยในกรณีนี้
อ๋อแปลว่าโยนมาให้กลับไปให้เขานะคะค่ะ ค่ะ เพราะกฎแห่งกรรมมีจริง
ใช่เพราะในเรื่องนี้คือกฎแห่งกรรมมีจริง
ค่ะ
ตอนนี้
จะเร็วจะช้าก็ขึ้นอยู่กับกาลเวลา
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวจะตัดสิน
ใช่
มันต้องมี
ใช่
มันไม่มีวันหลุดไปนะคะ กรรมเนี่ย
ใช่แล้วในกรณีของการที่แบบการที่เป็นผู้นำเนี่ยคราวที่แล้วก็พูดอยู่แล้วว่าคุณต้อง treat ประชาชนคือปฏิบัติต่อประชาชนโดยเสมอกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้ท่านอาจารย์ตุ้มก็จะมี เรื่องของการปฏิบัติต่อนักโทษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งนักโทษเขาเป็นประชาชนนะคะการที่เขาเป็นเป็นนักโทษหรือผู้กล่าวหาไม่ไม่ใช่ว่าสิทธิของความเป็นประชาชนของเขาหมดไป
ค่ะ
มันอาจมีบางสิทธิบางส่วนที่มันหายไปก็คือสิทธิในการเลือกตั้งเพราะเขาออกมาเลือกตั้งไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าสิทธิในความเป็นคนของเขายังอยู่ครบถ้วนเพราะฉะนั้นอาจารย์ตุ้มก็อาจจะพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมโอเคค่ะไหนลองดูซิว่ามันเป็นยังไงอืม
ถูกต้อง ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ คือ ต้องอยากจะให้พี่น้องเข้าใจก่อนนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้นะคะ รัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะคะ ไอ้คำว่านักโทษการเมืองตอนนี้มันหายไปแล้วนะ
อืม
ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าท่านมองว่านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนเนี่ยเป็นนักโทษทางคดีอาญาหมดเลยเขาจะเป็นแบบอาวุธปืนอย่างงุ้นอย่างนี้อะไรก็นะคะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นภาพนะ เรือนจำหลักสี่นี่ก็ไม่มีแล้วนะคะ พี่น้องหลายคนยังไม่รู้ว่าเรือนจำหลักสี่ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีมาตั้งแต่
อืม
พอหลังจากมีการปฏิวัติรัฐประหารปั๊บนะคะ สักพักเดียวนะคะ เราก็ไม่มีเรือนจำหลักสี่แล้ว เพราะเขาอ้างว่ามันสิ้นเปลืองงบประมาณ
อ่าฮะ
ซึ่งก็ไม่ได้แยกแยะนะคะว่านักโทษการเมืองกับนักโทษสามัญทั่วไปมันต่างกัน
อ่าฮะ
นักโทษการเมืองนะคะ ถ้าเราจะพูดกันจริงๆนะคือ เหมือนกลุ่มที่เรียกว่าตัวเองว่าเป็น terrorist นะคะ เขาเป็นกลุ่มที่เรียกว่า freedom fighter เป็นกลุ่มที่แบบต่อสู้เพื่อความแบบอิสรภาพเสรีภาพของเขานะคะ
อ่าฮะเพื่ออิสรภาพใช่
แต่ของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองโดยเฉพาะเนี่ยเพราะฉะนั้น
อือฮึ
คนที่เข้ามาสู่กระบวนการนี้เนี่ยไม่มีใครมีสันดานเป็นโจรสักคนหนึ่ง เป็นคนปกติคนดีค่ะ
อือฮึ
แต่เมื่อตอนนี้นะคะ ปัจจุบันก็ได้แบบตัดไปผมไม่มีนักโทษการเมืองไม่มีในโลกนี้หรอก เพราะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนิรโทษกรรมหรือเปล่าว่าเราต้องการจะนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองทั้งหมด ก็เลยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรือเปล่านี่อาจารย์ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดตรงนี้เนี่ยอยากจะให้พี่น้องเข้าใจว่านักโทษที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยนะคะเขาแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ที่แบบเอาง่ายๆชัดๆนะก็จะมีนักโทษเด็ดขาดกับนักโทษระหว่างคำว่านักโทษเด็ดขาดก็คือนักโทษที่รับการตัดสินคดีถึงที่สุดแล้วนะคะ อันนี้แหละโอเคจะต้องรับผิดชอบในการที่จะต้องจำคุกกี่ปีก็จะต้องชัดเจนว่าเท่านั้นนะคะ ส่วนนักโทษระหว่างคืออยู่ระหว่างการดำเนินคดีจากศาลชั้นต้นไปศาลอุทธรณ์แล้วก็ไปศาลฎีกา เพราะฉะนั้นพวกนี้จะเป็นนักโทษระหว่าง ซึ่งนักโทษระหว่างเนี่ยนะคะ การเป็นอยู่เขาก็คือเข้าไปอยู่แดนแดนหนึ่งซึ่งถือว่ายังไม่เป็นนักโทษถึงที่สุดก็สมมติจะอยู่แดนหนึ่งนะคะ แล้วก็ก็จะใช้ชีวิตร่วมกับคือคนที่เป็นนักโทษทุกคนก็ใช้ชีวิตร่วมกันหมด คราวนี้ในเรือนจำมันมีวัฒนธรรมของนักโทษอ่ะ โดยเฉพาะคนที่แบบมีสันดานเป็นโจรที่แบบกระทำผิดซ้ำซากนะคะมันจะมีคราวนี้กลุ่มที่มันเป็นคนดีเนี่ยจะมีปัญหามากค่ะ เพราะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทางรัฐบาลมีความเข้าใจนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยนะคะบางโทษซึ่งท่านได้เราก็ไม่แน่ใจว่านั่นเป็นการยัดเยียดโทษให้หรือเปล่านะคะว่าความผิดนั้นนี้กระทงนั้นกระทงนี้เช่นโดยเฉพาะในเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยนะคะข่าวเร็วๆนี้เองว่า คนที่เป็นแม่ครัวนะคะทำอาหารให้กับคนที่มาร่วมชุมนุมกินกลายเป็นโดนโทษไปแล้วคดีนะคะซึ่งแบบตั้งคดีขึ้นมาว่าเป็นมีอาวุธปืนนะคะซึ่งก็ตะหลิวมั้งนะหรือว่า แก๊สที่มาหุงต้มหรือเปล่าเราไม่ทราบนะคะนี่ก็โดนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะในหลักจริงๆเนี่ยนะคะว่าเราจะไม่เอาคนที่ไม่ใช่นักโทษเข้าเรือนจำคนที่ไม่มีสันดานเป็นโจรเราจะไม่เอาเข้าเรือนจำเป็นอันขาดเลยเพราะเราเชื่อว่านะคะการเข้าเรือนจำแล้วเนี่ยจะเป็นการเรียนรู้ถึงพฤติกรรมที่มันไม่ดีมากขึ้นเข้าไปอยู่นานเท่าไหร่เจอกับกลุ่มคนที่ไม่ดีแล้วเมื่อออกมาจากเรือนจำก็จะมีเหมือน graduate หรือว่าสำเร็จวิชาชีพเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะจะได้ปริญญาเพิ่มขึ้นจากการที่ตัวเองมีความรู้เล็กน้อยแต่ขณะนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงนักโทษที่ที่เขามองว่าเป็นนักโทษนะคะว่าไม่ใช่นักโทษการเมืองเนี่ยแต่จริงๆเราสำหรับเรายังมองว่ากลุ่มนี้เป็นนักโทษการเมืองเป็นประชาชนตาดำๆนี่เองซึ่งเขามีความคิดต่างกับคนที่ต้องการจะยึดอำนาจนะคะแต่ไงก็ตามค่ะกระบวนทัศน์ของกระบวนการยุติธรรมในการปฏิบัติต่อผู้ทำผิดนะคะซึ่งก็มีการประชุมในปีในเดือนกรกฎาคมนะคะในปีห้าสิบหกเนี่ยคือสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะได้กำหนดไว้ก็ได้พยายามที่จะใช้นะคะว่าต่อไปนี้เนี่ยนะคะคนที่มีโทษเล็กน้อยเนี่ยนะโทษจำคุกไม่ถึงสามปีเนี่ยนะคะหรือว่าน่าจะเป็นว่าโทษระหว่างก็ได้ที่แบบประกันตัวได้เนี่ยน่าจะให้เขามีมาตรการพิเศษในการที่จะให้เขาดำเนินชีวิตอยู่นอกเรือนจำไม่ต้องให้เขาไปมีการ สมาคมกับคนที่เป็นนักโทษแล้วเพราะเรามองชัดนะคะอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่ามันมีการเรียนรู้เกิดขึ้นจริงๆนะคะแต่เขาต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มค่ะเช่นเขาจะต้องใช้เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า electronic monitoring นะคะหรือภาษาไทยหรือคำย่อเขาเรียกคำว่า อี เอ็ม นะคะการใช้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาใช้ควบคุมนักโทษพวกนี้นะคะว่าเขาจะอยู่ที่ไหนมันจะแจ้งตลอดมันเหมือนกำไลข้อมือนะคะที่แบบจะมีแบบ จี พี เอส เลยนะคะว่าณตอนนี้อยู่แห่งหนตำบลไหนเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะต้องอยู่บ้านเป็นเวลาห้ามเดินทางออกไปบริเวณไหนห้ามไปนอกเขตอะไรต่างๆนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักการของเขาแต่ไงก็ตามนี่มันเป็นเรื่องจำเป็นมากๆนอกจากเรื่องนี้ก็คือว่าในระหว่างที่ประกันตัวนี้ก็ให้มีเงื่อนไขสิคะว่าจะต้องทำอะไรบ้างเช่นรายงานตัวสิว่าฉันยังอยู่คืออย่าเอาเขาไปอยู่ในเรือนจำแล้วให้เขาไปอยู่รวมกับกลุ่มคนที่เขาเป็นนักโทษจริงๆอ่ะได้ไหมนะคะเพราะเขาไม่ได้ทำผิดอาญาแต่ว่าคุณบอกเขาทำเนี่ยนะเราก็ไม่รู้จะว่าไงนะคะเพราะขณะนี้เนี่ยนะคะรู้สึกมันบิดเบี้ยวไปหมดแล้วอย่างที่เขาที่แล้วเมื่อวานเราเพิ่งพูดนะว่าในสังคมไทยเนี่ยมันมีอะไรที่มันไม่เหมือนที่แบบหลักการที่เป็นมาตรฐานสากลเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากๆท่านอธิบดีคนใหม่คนนี้นะคะท่านก็เรียนจบมาทางอาชญาวิทยาเลยท่านย่อมเข้าใจดีนะคะว่าการเอาคนบริสุทธิ์เข้าเรือนจำเนี่ยเป็นบาปไปนะ ก็จะมาเข้าถึงเรื่องพี่แมวเลยนะคะว่าบาปมันยังไงกันแน่เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนนะคะว่าอาจารย์ตุ้มพยายามดึงประเด็นเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับกลุ่มคนที่รักประชาธิปไตยนะคะโดยเพราะว่าเราถูกยัดเข้าไปในเรือนจำและขณะนี้นะคะ การเยี่ยมยากมากคนที่ไม่เป็นญาติหรือไม่เป็นครอบครัวเขาเนี่ยไม่มีโอกาสเยี่ยมหรอกค่ะเพราะหนึ่งชื่อจริงเรายังไม่รู้เลยนะคะรู้แต่เออมีคนที่รักประชาธิปไตยเข้าสู่เรือนจำมาอยู่คุกนั้นคุกนี้แต่ก็ไม่ใช่ทุกคุกที่เรารู้นะคะเรารู้บางที่เท่านั้นเพราะฉะนั้นการจะไปเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจมันก็ไม่มีนะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเลยแล้วเขาก็เราก็ที่จริงเราอยากไปเยี่ยมเพราะอะไรเพราะเราจะรู้ว่าเขาไม่รับการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะการซ้อมนะคะการซ้อมเพราะว่ามันมีเหตุเกิดแล้วว่าคนที่ไปอยู่ในเรือนจำน้องเจมส์นะคะ ตายในเรือนจำ อายุสามสิบกว่าตามร่องรอยของตัวนี่มีรอยฟกช้ำต่างๆซึ่งรอยฟกช้ำอาจารย์ตุ้มได้พูดแล้วว่ามันเป็น เราสามารถจะดูรอยฟกช้ำนั้นได้ว่าใช้อาวุธประเภทไหนทำร้ายร่างกายเพราะมันจะมีร่องรอยปรากฏอยู่ แล้วร่องรอยนั้นครอบครัวเขาถ่ายรูปไปหมดแล้วนะคะและชัดเจนมากๆเลยแล้วบอกว่าออกมาจากอยู่นอกเรือนจำเป็นไปไม่ได้ค่ะนะคะแต่ไงก็ตามเราอยากไปเยี่ยมเพื่อเราจะเห็นว่าเพื่อนของเรานะคะอยู่อย่างปกติดีไม่มีการทำร้ายร่างกายเขาไม่มีการข่มขู่รุกรานเขานะคะบางคนถูกกระแทกหัวถูกทุบหัวต่างๆนานาเราจะถามไถ่เขาว่าเขาอยู่ยังไงเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสแล้วแล้วตอนนี้การเยี่ยมสตริกมากๆจะต้องเป็นเฉพาะที่อาจารย์บอกแล้วว่าเป็นเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น แล้วก็จะไปเยี่ยมต้องรู้ชื่อนามสกุลเกี่ยวดองเป็นญาติตรงไหนยังไงบ้างถึงจะมีโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นค่ะมันเป็นการบีบคั้นกดดันคนที่ไม่ได้เป็นโจรใช่ไหม คนที่เขาเป็นคนปกติเนี่ยแต่เขาออกมาเพื่อต้องการจะเรียกร้องสิทธิของเขาคืนมานะคะเขามีความผิดขนาดนี้เลยเหรอที่จะต้องเอาเขาเข้าเรือนจำนะคะแล้วก็โทษต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันบางทีไม่มีหลักฐานหรอกเขามีอาวุธอะไรบ้างเนี่ยแม่ครัวเนี่ยเขาก็มีอาวุธก็คือตะหลิวกับกระทะกับไอ้ไอ้ถังแก๊สเนี่ยนะคะมันเป็นอาวุธสงครามหรือเปล่าในขณะที่ในการจัดการพวกเขาเนี่ยใช้อาวุธสงครามจริงคนคนกลุ่มนี้กับอยู่นอกเรือนจำนะคะอันนี้มันก็แปลกแต่จริงนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากจะให้เราเน้นนะคะว่าท่านอธิบดีราชทัณฑ์ท่านก็รู้หลักของกระบวนการยุติธรรมอย่างดีนะคะช่วยเน้นหลักหน่อยค่ะหลักการของเราเราจะไม่เอาคนไม่คนที่แบบเป็นคนบริสุทธิ์เข้าคุกเป็นอันขาดแม้จะอยู่ระยะเวลาช่วงระยะเวลาหนึ่งมันก็ทำให้เขาเสียสิทธินะคะสิทธิของความเป็นคนค่ะเราพูดชัดเจนว่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเท่าเทียมกันหมดทุกคนนะแม้จะอยู่ในเรือนจำก็ตามแม้คนที่กระทำผิดอาญาทั่วไปก็ตามนะคะแต่ความเป็นคนของเขาเนี่ยเท่ากันเพราะในการปฏิบัติต่อเขานะคะเราต้องเข้าใจถึงเรื่องสิทธิอย่างดีไม่ใช่ว่ามองว่าเขาเป็นเหมือนผักเป็นปลามันไม่ใช่ค่ะค่ะกฎแห่งกรรมมีจริงนะคะเน้นค่ะกฎแห่งกรรมมีจริงแล้วก็ กำลังทำหน้าที่อยู่ปัจจุบันนี้นะคะตอนนี้กระบวนการต่างๆก็เริ่มที่จะผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ เราก็อยากจะเรียกร้องค่ะว่าจะใช้วิธีอื่นได้ไหมกับเพื่อนนักโทษของเรานะคะที่เขาออกมาในเรื่องการเมืองแท้ๆเลยแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราได้ทอดทิ้งเขาไปแต่เราไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปดูแลเขาได้หรือเข้าไปเยี่ยมเยียนเขาได้เนี่ยพวกเราได้ถูกตัดโอกาสนั้นจริงๆก็ฝากบอกนะคะใครที่ดูรายการอยู่แล้วก็เป็นครอบครัวของบรรดาเพื่อนนักโทษเรานะคะที่อยู่ในเรือนจำช่วยบอกเขาด้วยว่าพวกเราไม่เคยทอดทิ้งเขายังระลึกถึงเสมอแล้วก็ มีอะไรเราก็พยายามนะคะจะหาลู่ทางที่จะทำไงจะให้เขาได้รับการปฏิบัติที่ถูกต้องแล้วก็ไม่รับการทำร้ายร่างกายนะคะอันนี้เราพูดนี่ไม่ได้แปลว่าเรากำลังยัดเยียดว่าท่านถูกทำร้ายร่างกายนะแต่เราไม่แน่ใจค่ะเพราะฉะนั้นการเยี่ยมจะเป็นวิธีวิธีทางเดียวที่เราจะรู้ว่าคนเหล่านั้นที่เพื่อนของเราที่ได้อยู่ในเรือนจำนั้นเนี่ยเขามีความสุขดีอยู่นะคะเขายังปลอดภัยอยู่ที่เราต้องการจะรู้ค่ะค่ะพี่แมวค่ะของตุ้มมีประเด็นประมาณนี้ค่ะ
ก็ประเด็นที่อาจารย์ตุ้มพูดไปนะคะก็เรื่องของนักโทษการเมืองเนี่ยก่อนอื่นเราควรจะรู้ว่านักนักโทษการเมืองคืออะไรซะก่อนนะคะ
ค่ะ
คำว่า political prisoner เนี่ยก็ได้มีการจำกัดจำกัดความไว้นะว่า
ค่ะ
is someone imprisoned because they have opposed or criticized the government responsible
ค่ะ
เพราะนั้นการที่เป็นนักโทษการเมืองก็คือบุคคลใดบุคคลหนึ่งนี่แหละที่ได้มีการต่อต้านหรือว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลที่กำลังรับผิดชอบอยู่ในขณะนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์ตุ้มได้พูดไปแล้วว่าเพราะนั้นมีพี่น้องของเราหลายคนที่ได้ได้ถูกจับไปเนี่ยก็เพราะว่าเขามีความเห็นแย้งความจริงแล้วเขาเขาไม่ได้เห็นแย้งในในตอนนั้นก็เป็นเรื่องของกลุ่มอักษะ
ค่ะ
ซึ่งเขาไม่ได้มีการเห็นแย้งอะไรกับ รัฐบาลที่กำลัง ทำหน้าที่อยู่ในขณะนั้นเลยแต่ว่าเมื่อมันเกิดการรัฐประหารขึ้นมาเนี่ยเพราะนั้นกลุ่มคณะรัฐประหารต่างๆเข้ามายึดอำนาจเนี่ยก็เลยเข้าไปใช้อำนาจนั้นก่อนที่จะมีการตั้งรัฐบาลขึ้นมาเนี่ย
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นก็ได้ได้ใช้อำนาจในการรัฐประหารนั้นนะก็ได้ไปจับกุมคุมขังคนพวกนั้น ซึ่งคนพวกนั้นได้มา แสดงสิทธิในทางประชาธิปไตยของเขาในการที่ไม่เห็นด้วยกับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มกปปส ซึ่งได้มา แสดง อำนาจต่างๆนานาซึ่งเราก็ได้พูดไปแล้วอำนาจนั้นเป็นอำนาจที่เป็น conspiracy กับรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้นั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเราก็เลยถือว่าการกระทำของ คนที่ได้ถูกจับกุมคุมขังในปัจจุบันเนี่ย ถือว่าเป็นนักโทษการเมืองตามคำนิยามนี้เพราะฉะนั้นในกรณีของการเป็นนักโทษการเมืองก็ควรจะได้รับการ
ใช่ค่ะ
treatment ก็คือได้รับการปฏิบัติต่อเนี่ยที่แตกต่างจากนักโทษธรรมดาอย่างที่อาจารย์ตุ้มได้บรรยายไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะนั้นแล้วอาจารย์ตุ้มก็ได้บอกว่าเฮ้ย ในเรื่องบาปกรรมมันมีจริงนะนะคะซึ่งก็อยากจะพูดถึงเพราะว่าในกรณีนี้ สิ่งที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือการที่กระทำต่อคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าคุณคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย เป็นผู้ที่กระทำความผิดเป็นเป็นคนชั่วเป็นคนเลวต่างๆนานาเนี่ยนะคะ ซึ่งอาจารย์แมวก็เลยอยากจะ ยกนะคะในเรื่อง คืออาจารย์แมวไม่ได้พูดถึงเรื่องธรรมะมาตั้งนานแล้วนะคะก็ก็ละเลยเรื่องธรรมะมานานแล้ว
ตุ้มชอบมากเวลาพี่หมาพูดธรรมะ
ก็ก็เลยจะเอาพระธรรมปทัฏฐานนะคะคาถาแปลนะคะภาคที่ห้านะคะแล้วก็จะมาเล่าถึงเรื่องนิทานนะคะเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
การที่ประทุษร้ายต่อคนที่เขาไม่ได้เป็นผู้ประทุษร้ายคือต่อคนบริสุทธิ์เนี่ย มันจะได้ก่อให้เกิดบาปอย่างไรบ้างมาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของนายพรานสุนัขชื่อโกกะนะคะ เรื่องนายพรานสุนัขชื่อโกกะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เก้าของพระธรรมปทัฏ ปทัฏ กถาแปลภาคที่ห้าเนี่ยนะคะ
อ่านยากมากค่ะแม้แต่ชื่อเรื่องค่ะ
ค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะก็ก็ก็น่าสนใจมากก็เป็นเรื่องที่ว่าเป็นเรื่องเล่านะนะเป็นเรื่องเล่าว่าพระสมพระศาสดาคือพระพุทธเจ้าเนี่ย ประทับอยู่ในพระเชตวันเนี่ยพระเชตวันก็คือวิหารวิหารหนึ่งซึ่งชื่อพระเชตวันเนี่ย ก็ ได้ยินว่าเวลาเช้าวันหนึ่งเนี่ย ในในพรานน่ะก็ถือธนูแล้วก็มีสุนัขห้อมล้อมอยู่ในป่าคือในพรานเนี่ยเขาออกล่าสัตว์แล้วก็มีสุนัขตามมาด้วยอะไรแบบนี้
ค่ะค่ะ
ก็มาพบภิกษุถือบิณฑบาตนะคะก็ภิกษุก็บิณฑบาตไป ไปตามตามแนวป่านั่นน่ะ พอในพรานเห็นภิกษุก็แบบโกรธมากเลยแบบเฮ้ย วันนี้เจอไอ้ตัวกาลกินีอีกแล้วล่ะนะคะแบบ มันทำให้มีปัญหาว่าสงสัยว่าเราเนี่ยจะไม่ได้อะไรเลยหาสัตว์เลยไม่ได้แน่ๆเพราะมีพระมาเดินอยู่แถวนี้เลยเป็นกาลกินีอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะนั้นก็ก็เดินหนีจากพระไปอะไรเงี้ยคือคือนอกจากจะไม่ไม่ให้ ไม่ให้อ่าไม่ให้อาหารกับพระแล้วเนี่ยนะไม่ถวายอาหารกับพระแล้วก็ยังแบบด่าพระอีกแล้วก็เดินหนีพระไปเนี่ย ปรากฏว่าในพรานคนนี้ก็เที่ยวไปในป่าก็หาอะไรไม่ได้เลยพอกลับมาก็เจอพระอีก <laughs> แล้วก็กลับมาเจอพระอีกก็บอกเฮ้ยวันนี้พบไอ้ตัวกาลกินีอีกแล้วถึงไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็มาเจออีกเพราะฉะนั้นจะต้องให้หมาไปกัดพระรูปนี้ซินะคะ
อืม
แล้วก็เลยปล่อยสัญญาบอกไปแล้วแล้วแล้วไปกัดไอ้ไอ้พระรูปนี้เสียเพราะเป็นตัวกาลกินีทำให้เราไม่สามารถจะล่าสัตว์อะไรได้เลยเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
พระก็อ้อนวอนบอกว่าอุบาสกท่านอย่าทำที่นั่นเลยนะคะ เจ้าในพรานก็บอกว่าวันนี้ข้าข้าพเจ้าไม่ได้อะไรเลยเพราะมาเจอกับท่านเนี่ยท่านเนี่ยเป็นตัวกาลกินีทำให้เราไม่ได้อะไรเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
เราจะให้เจ้าสุนัขเนี่ยไปกัดท่านนะคะเสร็จแล้วก็ยกสุนัขให้ให้กัด พระนี่ก็ตกใจก็รีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ
อืม
ก็สูงระดับหนึ่งนะปรากฏว่า
ค่ะ
เจ้าบรรดาหมาทั้งหลายของนายพรานก็ล้อมต้นไม้เอาไว้ท่านก็ลงมาไม่ได้
ค่ะค่ะ
เจ้านายพรานที่ก็บอกว่าเฮ้ยถึงแม้จะขึ้นต้นไม้ก็ไม่มีทางจะพ้นหรอกนะคะ แล้วเพราะฉะนั้น ด้วยความโกรธที่ว่าตัวเองไม่สามารถจะล่าสัตว์ได้แล้วก็ไปโทษ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยการที่ตัวเองล่าสัตว์ไม่ได้เป็นเพราะพระว่าเป็นเพราะพระเป็นตัวกาลกินี
เป็นเพราะพระ ค่ะ
ก็เลยพอพอพระขึ้นไปบนต้นไม้ปุ๊บ เจ้าหมาไม่สามารถจะปีนขึ้นไปกัดได้
ค่ะ
ก็ใช้ ก็ใช้หอกเนี่ยแทง
แทง
แทงเท้าพระนะแทงเท้าพระเอาลูกศรเนี่ยที่ที่จะยิงธนูเนี่ยแทงเท้าพระพระก็อ้อนวอนว่าท่านอย่าทำเช่นนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
ปรากฏในพานก็ไม่ได้คำนึงถึงความ ถึงการขอร้องของพระเลย
บาปบุญค่ะค่ะ
ก็แบบแทงกระหน่ำใหญ่เลยพอนี้พอพระเนี่ยเท้าเท้าสองข้างเนี่ยถูกแทงก็เจ็บมากเลยนะคะแล้วก็ปรากฏว่าก็ยกเท้าขึ้นก็ก็ยกเท้าขึ้นปรากฏว่า
เจ็บ
ในในกรณีก็บอกว่าโอ้เท้าท่านแบบ ก็เป็นเลือดอาบเลยท่านก็คุมสติไม่อยู่แล้วจีวรก็เลยหลุดลงมา
อืม
พอจีวรหลุดมาปุ๊บมันก็ไปคลุมหัวในพราน ไอ้หมาก็นึกว่าพระตกลงมา ก็เลยกัดอีนายพรานนั้นเสียชีวิต
อ๋อ อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้น ในกรณีเนี้ยก็จะเห็นว่า พระพระเถระเนี่ยก็ก็พอพอเห็นหมากัดกัดนายพรานเสียชีวิต เจ้าเจ้าเจ้า พระเถระก็เลยหักกิ่งไม้แห้งก็ขว้างสุนัขนั้นไปนะคะขว้างเจ้าหมานั้นไป
ค่ะ
นะคะพอพอเจ้าหมานั้นเห็นพระก็ตกใจนะคะก็รู้สึกโอ๊ย
กัดเจ้านายตัวเองแล้ว
ตัวเองกัดเจ้าของไปแล้วก็เลยวิ่งหนีไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่นี้พอพอพระเถระเนี่ยลงมาได้เนี่ย ก็สงสัยว่าโอ๊ยตายแล้ว ในกรณีนี้ศีลเราจะด่างพร้อยไหม เพราะว่าในกรณีนี้ จีวรเราตกลงมา พอจีวรเราตกมาปุ๊บก็ไปคลุมตัวในพราน
ค่ะ
เจ้าหมาก็เข้าใจผิดก็เลยไปกัดในพรานเพราะคิดว่าเป็นพระ ท่านก็คิดว่าเอ้ยเราทำบาปหรือเปล่าในกรณีนี้
อืม
นะคะ ท่านก็เลยลงจากต้นไม้แล้วก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าบอกว่าในกรณีนี้ ก็เล่าเรื่องราวให้ทั้งหมดให้ฟังเลยว่าในกรณีเพราะจีวรของข้าพเจ้าเนี่ยตกไปแบบคลุมหัวเขาเนี่ยเขาก็เลยถูกกัดถูกหมาเขากัดตายเนี่ย
ไปคลุมหัวคลุมตัวค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในกรณีศีลของข้าพเจ้าจะด่างพร้อยหรือไม่นะคะ พระพุทธเจ้าพอได้ได้ฟัง
ค่ะ
คำถามของท่านนายพรานนี้ก็บอกว่า ภิกษุ ศีลของเธอไม่ด่างพร้อยสมณภาพของเธอยังอยู่ เขาประทุษร้ายต่อเธอผู้ไม่ประทุษร้าย จึงถึงความพินาศ ทั้งไม่ใช่แต่ในบัดนี้อย่างเดียวเท่านั้น แม้ในอดีตกาลเขาก็ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายทั้งหลาย ถึงความพินาศเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจากกรณีนี้ท่านก็เล่าถึงอดีตของของของนายพรานเนี่ยมาว่านายพรานนี่ก็เป็นคนที่ประทุษร้ายต่อคนที่บริสุทธิ์มาตลอดเวลาเลยนะเพราะฉะนั้นจากไอ้จากนิทานเรื่องนี้เองเนี่ยมันก็เป็นหลักธรรมว่าเป็นหลักธรรมซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสเป็นคาถาขึ้นมาว่า
อืม อ๋อค่ะ
ผู้ใดประทุษร้ายต่อนรชนผู้ไม่ประทุษร้ายผู้บริสุทธิ์ ไม่มีกิเลสดุจเนินบาปย่อมกลับถึงผู้นั้นซึ่งเป็นคนพาลนั่นเองเหมือนธุลีอันละเอียดที่เขาซัดทวนทวนลมไปฉะนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าในกรณีของคุณยิ่งลักษณ์นี่เห็นไหม
ค่ะค่ะ
ซึ่งท่านก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแล้วก็มีความพยายามทุกอย่างที่จะ กล่าวหาท่าน นะคะพยายามจะสาดโคลนท่านพยายามทุกอย่างที่จะให้ท่านต้องต้องรับผิดเพราะฉะนั้นคนที่กระทำการเช่นนี้ในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้บาปกรรมเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะทวนกลับไปหาตัวของคนคนนั้นอย่างกับนิทานในเรื่องนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
นั้นตุ้มฟังแล้วมันมีความเห็นว่ายังไงบ้างล่ะ
ค่ะตุ้มเห็นว่ามันเหมือนเป็นเรื่องแบบให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะคะถ้าเป็นสุภาษิตทั่วไปก็จะเนี่ยให้ทุกแก่ท่าน
ใช่ ใช่
เพราะว่าก็อย่างนี้ค่ะบอกว่าหาว่านายกยิ่งลักษณ์เป็นแบบคนที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหลายแบบทุจริตไอ้ต่างๆเนี่ยก็ดูจริงๆแล้วเนี่ย
อ่ะฮะ
คนทุจริตจริงๆล่ะใครล่ะที่รับเงินซ้ำซ้อนใช่ไหมคะมาอยู่ในตำแหน่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสนชสปชแม้จะอธิบายว่ารับเพียงส่วนเดียวเช่นถ้ากรณีจะรับเงินตำแหน่งก็จะเอาตำแหน่งจะไม่เอาเงินบริหาร
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะคุณมีสิทธิ์รับเงินแบบนี้ไหมในหลักของกฎหมายเนี่ยเพราะเราเป็นข้าราชการนะคะเราไม่สามารถเลยนะจะไปรับเงินตรงนั้นตรงนี้มาเขาถึงบอกห้ามทำงานอย่างอื่น
อ่าฮะ
นะคะอันนี้มันชัดเจนแต่ว่า มันต้องดูว่าทุจริตใครกันแน่ เพราะฉะนั้นถ้าในอนาคตนะคะเราสามารถจะมีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยที่รักความยุติธรรมจริงๆโดยแท้จริงนะคะสิ่งเหล่านี้มันจะกลับคืนมาเพราะอายุความมันไม่ไม่จบนะ นะคะมันมีอายุความเพราะฉะนั้นคุณก็ระวังตัวคุณละกันนะคะว่าสิ่งที่คุณหาว่าคนอื่นเขาทุจริตอย่างนู้นอย่างนี้นะคะโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นนโยบายเนี่ยเขาได้แถลงต่อรัฐสภาเขาทำไปมันแน่นอนค่ะไม่ใช่จะร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกหมดมันจะต้องมีข้อบกพร่องแต่บกพร่องนั้นเขาได้จัดการอะไรบ้างหรือเปล่านั่นแหละค่ะสำคัญที่สุดนายกก็ได้ทำ แต่ว่านายกทำแต่ขณะนี้กลายเป็นนายกผิดคนเดียว คนสั่งคือเขานายกเขากระจายอำนาจใช่ไหมคะก็มอบให้ใครทำแต่คนเหล่านั้นคือไม่เอาไม่สนเพราะจะจัดการตัวนายกเท่านั้น
ก็พยายามที่จะสอยนายกให้ตกต้นไม้เหมือนกัน
ถูกต้อง
ในเมื่อนายกขึ้นไปอยู่ต้นไม้แล้วไอ้หมาก็รุมเห่ากันใหญ่เลยเพราะงั้นในเมื่อนายกขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ได้ก็พยายามเอาหอกอะไรทิ่มแทงนะคะแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยนะมันก็จะมีอะไรที่หล่นลงมาครอบหัวมันแล้วก็ปรากฏว่าไอ้หมานี่ก็จะกัดมันเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะในกรณีนี้อย่างที่อาจารย์ตุ้มได้พูดไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องของการแถลงนโยบาย
ใช่
แล้วในในเมื่อรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลที่มาจากระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็ต้องแถลงนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งประชาชนเขาก็เลือกมาตามนโยบายอันนี้เพราะนั้นรัฐบาลก็ทำถูกต้องแล้วที่ได้ดำเนินการตามนโยบายและในเมื่อมีการดำเนินการตามนโยบายปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคนที่รับสนองนโยบายนั้นก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีต่างๆรองนายกรัฐมนตรีที่ดำเนินการตามนี้รับผิดชอบในเรื่องนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในการพิจารณาต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะให้นายกต้องมาดูแลในในทุกเรื่องอำนาจมันได้กระจายไปแล้วไหนพูดในเรื่องการกระจายอำนาจไงพอตอนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยนายกจะต้องดูแลทุกอย่างรวมศูนย์อำนาจและทำไมกรณีปปสในชวนไม่ต้องรับผิดล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะรับผิดชอบเรื่องนี้ค่ะ รวมศูนย์อำนาจอีก ใช่
ทำไมฮะทำไมบอกในชวนเนี่ยไม่
ถูกต้องเลย
ไม่ต้องรับผิดเลยเพราะคนที่รับผิดก็เอามาเป็นโทเก้น
ค่ะ
ตัวเล็กๆน้อยๆกระจอกงอกง่อยต่างๆเอามาเอามาเอามาให้รับผิด
ค่ะ ค่ะพี่แมวไม่ใช่เฉพาะในชวนนะคะไม่ต้องรับผิดรัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็ไม่ต้องรับผิด
นะคะ ใช่
ทุกคนหายไปหมดเหลือแต่ไอ้ตัวเล็กๆค่ะ
แล้วปปชก็มาพิจารณาอยู่แล้วก็ไม่มีมูลแล้วทำไมกรณีของนายกปูถึงมีมูลล่ะ
พี่แมวก็น้ำมันท่วมไงเอกสารมันถูกน้ำท่วมไปแล้ว
อ่าฮะ ไอ้เนี่ยมันมันเรื่องของไอ้นู่นเป็นเรื่องของไอ้ประกันราคาประกันราคาข้าวของพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะ
น้ำท่วมไงคะมันสูงจะตายครับปปชเป็นไปไม่ได้เลย ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในกรณีนี้มันก็เห็นอยู่ชัดเจนเลยว่ามันเป็นเจตนาและเป็นความจงใจมากเลยที่จะแบบสอยนายกลงปูลงมา
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะแบบให้ครอบครัวนี้สาบสูญไปเลยไม่อยู่ในการเมืองต่อไปตัดสิทธิ์หมดทุกอย่าง
ถูก ค่ะ ค่ะ
แล้วพยายามที่จะข่มขู่ให้เขากลัวแล้วก็ถ้าหากนายกปูปูกลัวเนี่ยแล้วหนีออกนอกประเทศไปก็จะได้เอามาพูดได้อีกว่านี่ไงอีค่ะอีกับอาชญากร
เออ
ใช่ไหมคะหนีออกต่างประเทศไปอะไรเงี้ยเพราะมันก็พูดไว้แล้วไงว่า มันเคยพูดเอาไว้ล่วงหน้าแล้วไงว่าในที่สุดแล้วก็จะต้องเอาเอาลูกไปเรียนต่างประเทศให้ส่งลูกไปเรียนต่างประเทศเลยและนายกปูก็ต้องออกไปต่างประเทศก็โดยวิธีการสอยแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าอเนจอนาถใจมาก
ค่ะ ก็อย่างที่พวกเราก็พูดแล้วนะคะจริงๆคุณอยากทำอะไรอยากชัดเจนอะไรคุณก็กำหนดไปเลยคุณบอกมาเลยแล้วกันครอบครัวนี้ไม่ต้องมาอะไรคุณอย่ามาใช้ทำให้กระบวนการยุติธรรมมันบิดเบี้ยวอ่ะ
อ่ะฮะ
เพราะว่ามันจะขาดความน่าเชื่อถือนะคะ ต่อไปนี้ประเทศชาติเราจะพูดยังไงเนี่ยเวลาต่างชาติเขาเขาก็อ่านเขาวิเคราะห์ได้นะแล้วต้องรู้นะคะ สถานทูตต่างๆที่อยู่ในประเทศเนี่ยเขาก็เอาเรื่องการเมืองไปอธิบายให้ประเทศเขาเข้าใจไม่ใช่ว่าบอกว่าเขาไม่รู้ภาษาไทยใครว่าเขาไม่รู้ค่ะดูทูตแต่ละคนเขาสิคะ
เขารู้ยิ่งกว่าเราอีกค่ะ
ภาษาไทยเขาเนี่ยเน็บเลยนะคะแบบชัดเจนนะคะเขียนเขินเขาได้หมดนะคะอย่าเข้าใจผิดนะว่าเขาไม่รู้ภาษาไทยอ่ะอย่าเข้าใจผิดเลยนะคะคนที่เขามาเป็นตัวแทนเขาต้องรู้ภาษานั้นๆเขาฝึกกันมาเลยค่ะโดยเฉพาะ
อ่าฮะ ใช่
จีนนะชัดเจนนะอเมริกันค่ะภาษาไทยนี่เนียบมาก เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้ประเทศชาติเสียหายคุณอยากได้อะไรคุณต้องการอะไรบอกเลยว่า ขอผูกขาดว่าเอ่อ นามสกุลนี้ห้ามเด็ดขาดนะคะหรือคน region นี้เช่นภาคเหนือห้ามเด็ดขาดขอยกเว้นอะไรเงี้ยบอกชัดเจนอีสานห้ามพูดอะไรเงี้ยบอกมาเลยเราจะได้รู้วัตถุประสงค์ของคุณเนี่ยมองเพราะคุณมองคนไม่เท่ากันมาโดยตลอดค่ะ
ใช่
ก็ สิ่งที่เกิดนะคะพี่แมวบอกแล้วว่าเนี่ยตอนนี้นายพรานก็กำลังกระหน่ำนะคะใช้ลูกศรทิ่มแทงเท้าของพระภิกษุซึ่งไม่ได้มีความผิดอะไรเลยท่านขอแบบคล้ายๆว่าขอบิณฑบาตเถอะนะอย่าทำอะไรก็โทษอีกค่ะว่าภิกษุองค์นี้แหละเป็นตัวจิงส์นะคะหรือเป็นตัวซวยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถจะไปล่าสัตว์ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เนี่ยก็เลยมาโมโหแต่ในที่สุดค่ะเมื่อท่านภิกษุเนี่ยเลือดอาบเท้านะคะและเจ็บปวดมากเลยเพราะไอ้ศรที่จิ้มแทงไปนะคะก็ผ้าก็หลุดมาจีวรหลุดคลุมตัวตัวเองหมาเลยกัดตัวเองตายนะคะมันก็ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะคะ
ใช่
ก็นายกปูก็เราพวกเราสองคนให้กำลังใจนะคะแต่ก็ แม้ว่าพรรคเพื่อไทยจริงๆแล้วเนี่ยทางฝ่ายกฎหมายก็พยายามทำงานเต็มที่แต่ณขณะนี้เราต้องรู้ค่ะว่าบางหลักเนี่ยมันใช้แบบไทยๆนะคะเพราะนั้นก็แม้จะเก่งก็อาจจะสู้ไม่ได้นะคะเราก็หวังแล้วกันว่า คนที่ถูกถูกมองว่าเป็นคนดีถูกหยิบขึ้นมานะคะไปค้นค้นหาบรรดาคนดีต่างๆมาเป็นสนชก็ตามสปชก็ตามคือคนดีที่มีความเป็นธรรมและไม่มีอคตินะคะ ไม่มีอคตินะไม่มีการเลือกข้างหวังว่านะคะจะใช้คือถ้าคุณไม่มีอำนาจ แล้วคุณมาทำหน้าที่ที่คุณไม่มีอำนาจสิ่งเหล่านี้มันจะย้อนกลับคุณหรือเปล่า นี่ขอให้ดูนะคะเพราะอำนาจคุณไม่มี คุณไม่สามารถจะมาทำอะไรได้เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญของคุณก็ไม่ได้บอกอำนาจไว้ คุณอย่าคิดขึ้นเองคุณอย่าทำตัวเหมือนสิ่งที่เคยผ่านๆมาทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมสังคมวุ่นวายทุกวันนี้เพราะมันไม่มีความยุติธรรมค่ะงั้นขอความยุติธรรมเถอะค่ะ ขอให้เปิดตาดูนะคะว่าสังคมเขาต้องการอะไรแล้วก็เข้าใจถึงคนในสังคมให้ดีค่ะ ค่ะ ก็นะคะเดี๋ยวเราเบรกสักครู่นะคะพี่แมวแล้วก็กลับมาพบกับพี่น้องใหม่นะคะ
ค่ะ
สักครู่หนึ่งค่ะ